มิโมริโทกะ เด็กหนุ่มที่ถูกพ่อทำร้ายมาตั้งแต่เด็ก เขานั้นเป็นเหมือนอากาศธาตุแม้แต่แม่ก็ยังไม่สนใจ พอโตมาโทกะก็กลายเป็นคนที่ไม่มีใครสนใจ วันหนึ่งโทกะได้ไปทัศนศึกษากับเพื่อนร่วมชั้น ในขณะที่กำลังเดินทางโชโกะก็ได้แกล้งอายากะที่เป็นหัวหน้าห้อง โดยการแย่งหนังสือนิยายของเธอมาล้อเลียน ซึ่งเพื่อนๆและอาจารย์ก็ไม่มีใครสนใจ ปล่อยให้โชโกะแกล้งอายากะอยู่แบบนั้น โทกะนั้นก็คิด หากเขาเข้าไปห้ามโชโกะเขาต้องเท่มากแน่ๆ แต่ว่าสุดท้ายก็คงไม่มีใครสนใจเขาอยู่ดี เพราะเขาเป็นเพียงอากาศธาตุ แต่จู่ๆโทกะที่ทนไม่ไหวก็ได้ลุกขึ้นมาบอกให้โชโกะคืนนิยายให้กับอายากะ โชโกะที่ได้ยินแบบนั้นก็ถาม นี่จู่ๆแกเป็นอะไรไปเนี่ย ทั้งๆที่เป็นแค่อากาศธาตุแท้ๆ ในตอนนั้นก็มีชายคนหนึ่งบอกให้โชโกะคืนหนังสือนั้นให้กับหัวหน้าห้องไปซะ ซึ่งชายคนนี้ก็มีชื่อว่าทาคุโตะ โชโกะก็บอก นี่นายเองก็อยากจะกลายเป็นคนสุดหล่อไปกับมิโมริอย่างนั้นหรอ ทาคุโตะก็บอก ฉันเองก็ไม่อยากจะไปยุ่งเกี่ยวกับมิโมริหรอก ฉันนั้นไม่เคยสนใจมิโมริแม้แต่เศษเสี้ยวเดียว นายน่ะรีบๆคืนหนังสือนั้นไปได้แล้ว พอดีฉันเห็นเรื่องแบบนี้แล้วมันรู้สึกไม่ดีน่ะ โชโกะที่สำนึกผิดก็ได้คืนนิยายให้กับอายากะ พอโชโกะกลับมานั่งที่ก็ได้ไปรังแกเพื่อนอีกคนหนึ่งที่นั่งอยู่ด้านหน้า นี่ไอ้เจ้าอากาศธาตุเบอร์2นี่แกมัวทำอะไรของแกอยู่ ขนาดมิโมริที่เป็นอากาศธาตุอยู่แล้ว ก็ยังพยายามหาแสงให้กับตัวเองเลย แกที่อยู่ห้องเดียวกันกลับทำเหมือนไม่ใช่เรื่องของตัวเองเลยนะ ซึ่งชายคนนี้ก็มีชื่อว่ายาสึ อาจารย์ที่เห็นแบบนั้นก็ได้ห้ามปรามโชโกะหยุดการกระทำแบบนั้นซะ ถ้าหากหมอนั่นไปฆ่าตัวตายขึ้นมามันจะยุ่งยากเอานะ ทางด้านโทกะก็ไม่เข้าใจตัวเองเหมือนกัน ว่าทำไมเขาถึงได้ทำแบบนั้นลงไป ปกติเขาก็เป็นแค่อากาศธาตุแท้ๆ ในตอนนั้นจู่ๆรถที่ทุกคนนั่งมาก็ได้เปล่งแสงทำให้ทุกคนถูกเคลื่อนย้ายมาในสถานที่แห่งหนึ่ง นักเรียนทุกคนที่เห็นแบบนั้นก็ต่างพากันงงว่าที่นี่คือที่ไหน ในตอนนั้นเทพธิดาวิซิตก็ได้แนะนำตัว ผู้เป็นความหวังของมวลมนุษยชาติ ข้าขอยินดีต้อนรับทุกท่านผู้ที่มาเยือนจากต่างโลก วิซิตก็ได้อธิบาย อาณาจักรแห่งนี้มีชื่อว่าอันไลออน เมื่อไหร่ก็ตามที่มีจอมมารปรากฏตัวขึ้น ก็จะมีการอัญเชิญผู้กล้ามาจากต่างโลก เมื่อ 200 ปีก่อน ก็มีการอัญเชิญผู้กล้าจากต่างโลกเพื่อให้มาปราบจอมมาร ซึ่งผู้กล้าเหล่านั้นก็ทำสำเร็จจนทำให้อาณาจักรอันไลออนสงบสุขเรื่อยมา และบัดนี้จอมมารที่เป็นตัวตนแห่งความชั่วร้ายได้ตื่นขึ้นมาอีกครั้ง เหล่าผู้กล้าที่ถูกเลือกเอ๋ยได้โปรดมาเป็นกำลังให้กับดิฉันอีกสักครั้งด้วยเถิด นักเรียนทุกคนที่ได้ยินแบบนั้น ก็ต่างพากันงงว่านี่มันเรื่องอะไรกัน อาจารย์ที่เห็นแบบนั้นก็บอกให้ทุกคนใจเย็นลงก่อน ยังไงซะอาจารย์ก็ยังอยู่ตรงนี้ทั้งคน ถึงจะยังไม่เข้าใจสถานการณ์มากนัก แต่เราก็ควรจะฟังความจากเทพธิดาก่อนเถอะ ทาคุโตะก็ถาม แล้วถ้าหากพวกเขาไม่ให้ความร่วมมือละวิซิตก็บอก ทุกคนก็จะไม่สามารถกลับไปยังโลกเดิมได้ เพราะการที่จะกลับไปโลกเดิมได้นั้นมีอยู่2วิธี วิธีแรกคือการโค่นจักรพรรดิมารและใช้หัวใจของจักรพรรดิมารเพื่อกลับโลกเดิม วิธีที่2ก็คือการรวบรวมแก่นราชามารที่ถูกปลดปล่อยออกมา หลังจากที่จักรพรรดิมารดับสูญไปแล้วมาไว้ในสร้อยคอคริสตัลเส้นนี้ โชโกะที่ได้ยินแบบนั้นก็บอก ถ้าเป็นแบบนั้นพวกแกก็ได้ผลประโยชน์อยู่ฝ่ายเดียวสิ พวกฉันไม่เห็นได้อะไรเลย วิซิตที่ได้ยินแบบนั้นก็ได้คุกเข่าขอร้อง ได้โปรดท่านผู้กล้าเป็นพลังให้กับดิฉันด้วยเถิด ในตอนนั้นอายากะก็ได้บอก ถึงจะบอกให้พวกเขาไปปราบจอมมารก็เถอะ แต่พวกเขาก็เป็นแค่คนธรรมดานะ จะให้ไปปราบจอมมารได้ยังไง วิซิตก็บอก เรื่องนั้นไม่ใช่เรื่องน่ากังวลเลย เพราะทุกท่านที่ถูกอัญเชิญมาที่นี่จะมีพลังที่มนุษย์คนอื่นไม่มีติดอยู่กับตัว ถึงแม้ว่าพวกท่านจะเคยเป็นแค่มนุษย์ธรรมดามาก่อน แต่เมื่อมาอยู่ในโลกนี้แล้ว พวกท่านจะเป็นคนที่แข็งแกร่งค่ะ โชโกะที่ได้ยินแบบนั้นก็ยังไม่ปักใจเชื่อว่าที่นี่คือต่างโลก วิซิตที่ได้ยินแบบนั้นก็เลยจะแสดงให้กับทุกคนได้ดูว่าที่นี่คือต่างโลกจริงๆ วิซิตก็บอกให้ทหารนำ monster และนักโทษออกมา monster ที่เห็นนักโทษก็ได้พุ่งเข้าไปจัดการกับนักโทษคนนั้นทันที พวกนักเรียนที่เห็นแบบนั้นก็ต่างพากันขวัญเสีย ในตอนนั้นวิซิตก็ได้ใช้บอลไฟจัดการกับ monster ไป ทุกคนที่เห็นแบบนั้นก็เชื่อว่าที่นี่คือต่างโลก จากนั้นวิซิตก็ได้วัดพลังให้กับทุกคน ซึ่งแต่ละคนก็มีความสามารถแตกต่างกันไป และความแข็งแกร่งก็จะแบ่งไปตามสีและแสงที่ลูกแก้วเปล่งออกมา โชโกะที่ได้วัดพลัง ลูกแก้วก็ได้เปล่งแสงสีแดงออกมา ทางด้านทาคุโตะพอได้วัดพลัง ลูกแก้วก็ถึงกับแตก วิซิตที่เห็นแบบนั้นก็บอกว่าทาคุโตะจะต้องอยู่ rank S แน่นอน โชโกะที่ได้ยินแบบนั้นก็ถาม แล้วของฉันอยู่ rank อะไรอย่างนั้นหรอ วิซิตก็บอกว่า rank A ซึ่งการวัดพลังก็ได้ดำเนินไปเรื่อยๆ ซึ่งในหมู่นักเรียนทั้งหมดก็จะมี rank S อยู่ประมาณ 3 คน หนึ่งในนั้นก็มีอายากะรวมอยู่ด้วย วิซิตที่เห็นแบบนั้นก็ภูมิใจที่การอัญเชิญในครั้งนี้ได้ผู้แข็งแกร่งเยอะที่สุดเท่าที่เคยมีมาเลย จนในที่สุดก็มาถึงตาของโทกะที่จะต้องวัดพลัง ลูกแก้วก็ได้เปล่งแสงสีม่วงออกมาบางๆ ซึ่งก็ดูเหมือนว่าแสงสีม่วงจะเป็นแสงที่อ่อนแอที่สุด อีกทั้งแสงที่เปล่งออกมาก็มีเพียงน้อยนิด วิสิตที่เห็นแบบนั้นก็เมินโทกะราวกับว่าเป็นอากาศธาตุ โทกะก็พยายามถามกับวิสิตว่า rank ของเขาอยู่ rank อะไร แต่ก็ไร้เสียงตอบรับ โทกะที่เห็นแบบนั้นก็น้อยเนื้อต่ำใจ ที่ผ่านมาตัวเราก็เป็นอากาศธาตุอยู่แล้ว พอมาที่ต่างโลกก็ยังเป็นอากาศธาตุอีกตามเคย ต่อไปก็เป็นตาของยาสึที่จะต้องวัดพลัง ลูกแก้วนั้นได้เปลี่ยนเป็นสีดำสนิท วิสิตที่เห็นแบบนั้นก็บอก ลูกแก้วสีดำนี้เคยปรากฏขึ้นเมื่อครั้งอดีต มันนั้นเป็นลูกแก้วของผู้กล้าแห่งความมืดที่แข็งแกร่งที่สุด ยาสึที่ได้ยินแบบนั้นก็ยิ้มดีใจ คงถึงเวลาของฉันแล้วสินะ หลังจากที่วัดพลังกันเสร็จ วิซิตก็สอนให้นักเรียนทุกคนเปิดหน้าต่าง status ของตัวเอง หากพูดคำว่า status open หน้าต่าง status ก็จะปรากฏขึ้นมา ซึ่งหน้าต่าง status ก็จะแสดงค่าหลักๆอยู่ 2 ส่วน ส่วนแรกก็จะบอกถึง rank level HP MP ส่วนที่ 2 ก็บอกถึง skill ที่มี ซึ่งโทกะนั้นก็อยู่เพียงแค่ rank E แถม status ก็ต่ำแบบสุดๆ อีกทั้งก็ยังได้ skill เฉพาะตัวที่ไร้ประโยชน์อย่างการสร้างสถานะผิดปกติ โดย skill เฉพาะตัวก็คือ skill พิเศษที่คนคนนั้นจะสามารถใช้ได้เพียงคนเดียว จากนั้นวิซิตก็ได้บอกให้โทกะก้าวออกมาข้างหน้า วิซิตก็ได้บอกกับทุกคนว่า rank ของโทกะก็คือ rank E เป็น rank ที่ต่ำที่สุดในบรรดาทุกคน ในอดีตผู้กล้าที่มี rank ต่ำที่สุดจะเป็นตัวถ่วงแข้งถ่วงขา ให้กับผู้กล้าที่มี rank สูงกว่าเสมอ ฉะนั้นแล้วเพื่อป้องกันตัวถ่วงที่จะเกิดขึ้นในอนาคต ผู้กล้าที่ถูกจัดอยู่ในกลุ่มนั้น จะต้องถูกกำจัดทิ้ง แต่เธอก็ยังให้โอกาสคนเหล่านั้นอยู่ เพราะผู้กล้าที่มี rank ต่ำจะถูกส่งตัวไปที่โบราณสถานรกร้างผ่านวงเวเคลื่อนย้าย หากรอดกลับมาได้ ทางอาณาจักรแห่งนี้ก็จะคืนอิสระให้ ซึ่งที่โบราณสถานรกร้างก็จะเต็มไปด้วยอาชญากร และผู้กล้าส่วนใหญ่ที่ถูกตัดสินว่าเป็นอันตรายต่ออาณาจักรในอดีตก็ถูกทิ้งไว้ที่นั่นด้วย โทกะที่ได้ยินแบบนั้นก็ตกใจพร้อมกับที่บอก แต่เขามี skill เฉพาะตัวอยู่นะ วิสิตที่ได้ยินแบบนั้นก็บอก แล้วมันยังไงล่ะคะ เป็น skill อะไรกันละโทกะก็บอก skill สร้างสถานะผิดปกติ วิสิตก็บอก ตาสว่างสักทีเถอะนะ บนโลกใบนี้ skill สถานะผิดปกติทั้งหลายเป็น skill ที่ไม่มีค่าอะไรเลย ต่อให้คุณจะมี rank สูงสักแค่ไหน อัตราในการปราบ monster ก็ต่ำเตี้ยเรี่ยดิน อย่าว่าแต่ monster ระดับกลางเลย แม้แต่ monster ระดับต่ำก็ยังปราบยาก อีกทั้งการใช้สถานะผิดปกติก็ยังต้องใช้เวลาอีก และยิ่งไปกว่านั้นในตอนนี้คุณก็อยู่แค่ rank E มันนั้นก็ไม่ต่างอะไรกับคนไร้ค่า ค่า status ที่ต่ำขนาดนั้นต่อให้เพิ่มเลเวลมากเท่าไหร่ ก็คงจะคาดหวังกับค่า status ที่เพิ่มขึ้นมาไม่ได้หรอก โทกะที่ได้ยินแบบนั้นก็บอก ทั้งๆที่ตัวของเขาก็ไม่อยากถูกอัญเชิญมาที่นี่แท้ๆ ถูกอัญเชิญมาตามใจชอบ แล้วยังจะทิ้งกันตามใจชอบอีกอย่างนั้นหรอ ทาคุโตะที่ได้ยินแบบนั้นก็บอกหุบปากได้แล้ว หัดมองดูสถานการณ์รอบๆซะบ้าง ซึ่งก็ดูเหมือนว่าทุกคนจะเต็มใจที่โทกะนั้นจะจากไป โทกะที่เห็นแบบนั้นก็เสียใจ ในตอนนั้นยาสึก็เข้ามาถามว่าเป็นอะไรไหม โทกะที่เห็นยาสึก็ได้นึกถึงตอนที่เขาเคยช่วยยาสึในตอนที่โดนรังแก แต่ยาสึกลับพูดเยาะเย้ยโทกะพร้อมกับที่บอกลาก่อนนะมิโมริคุง หลังจากนั้นวิซิตก็ได้เปิดใช้งานวงเวทเคลื่อนย้าย พร้อมกับที่มอบถุงไอเทมให้กับโทกะ ในตอนนั้นอายากะก็ได้ห้ามทุกคน พร้อมกับที่บอกให้วิซิตปล่อยโทกะได้แล้ว เพราะสิ่งที่พวกเขากำลังทำอยู่มันไม่ถูกต้อง ยังไงซะมิโมริก็เป็นเพื่อนร่วมห้องของพวกเรานะ วิซิตที่เห็นแบบนั้นก็ได้เข้าไปต่อยท้องของอายากะ จนเธอสลบไปวิซิตก็บอก นี่แหละคือชะตากรรมของผู้ที่ไร้ความสามารถดูเอาไว้นะคะ หากเทียบกับโลกของพวกคุณแล้ว คุณมิโมริก็ไม่ต่างอะไรกับพวกขี้แพ้ โทกะที่ถูกพูดดูถูกก็เจ็บใจ และได้ใช้เวทมนต์สถานะผิดปกติใส่วิซิตแต่เวทมนต์นั้นก็ใช้ไม่ได้ผลกับวิซิตที่เป็นเทพธิดา วิซิตก็บอกเทพธิดามี skill ลบล้างสถานะผิดปกติอยู่แล้ว อีกอย่างเพราะเป็น rank E ด้วยละมั้งคุณถึงได้อ่อนแอขนาดนี้ ในตอนนั้นทาคุโตะก็ได้ลองใช้เวทมนต์ของตัวเองดู ซึ่งมันนั้นก็รุนแรงเอามากๆ วิซิตที่เห็นแบบนั้นก็ตกใจ และในตอนที่โทกะกำลังจะถูกวงเวทเคลื่อนย้ายไป ทุกคนก็ต่างพากันพูดดูถูกเหยียดหยามโทกะ ย้อนกลับไปในวัยเด็กของโทกะ ในขณะที่โทกะกำลังร้องไห้อยู่นั้น ก็มีอีกตัวตนหนึ่งของเขาเข้ามาปลอบ ก็รู้อยู่นะว่าเจ็บใจ แต่ทำไมนายถึงไม่แสดงมันออกมาล่ะธาตุแท้ของนายน่ะ ตัวตนที่แท้จริงที่ถูกทอดทิ้งมาโดยตลอด ตัดกลับมาที่ปัจจุบัน ก่อนที่โทกะจะถูกเคลื่อนย้ายไป โทกะก็ได้พูดทิ้งท้ายเอาไว้ ถ้าหากฉันกลับมาได้เมื่อไหร่ เราได้เห็นดีกันแน่ยายเทพธิดาเฮงซวย เตรียมใจเอาไว้ด้วยล่ะ และหลังจากที่ถูกเคลื่อนย้ายมาที่โบราณสถานรกร้าง โทกะก็ได้ใช้ถุงไอเทมเพื่อส่องแสงสว่าง ในตอนนั้นโทกะก็ได้ถูกอะไรบางอย่างโจมตี และด้วยสัญชาตญาณโทกะก็ได้หลบและวิ่งหนีโดยไม่หันกลับไปมอง เพราะเขาสัมผัสได้ว่าสิ่งที่วิ่งตามเขามานั้นแข็งแกร่งเอามากๆ โทกะก็ได้แต่วิ่งหนีไปร้องไห้ไป ไม่นานโทกะก็ได้สะดุดล้มและกำลังจะถูก monster โจมตี ด้วยความเจ็บใจที่ถูกทุกคนดูถูก โทกะก็ได้ใช้ skill เหน็บชาใส่ monster ตัวนั้นจนมันหยุดนิ่งไป โทกะก็ตกใจกับสิ่งที่เกิดขึ้น นี่มันเป็นแบบนี้ไปได้ยังไงกันไหนยายเทพธิดานั่นบอกว่า skill ของเราเป็นเพียงแค่ skill ไร้ค่า แม้แต่ monster ระดับต่ำก็ยังจัดการไม่ได้ไงล่ะ แต่ทำไม monster นั่นมันถึงได้หยุดกันล่ะ ปาฏิหาริย์อย่างนั้นหรอ แต่พอวิ่งหนีมาได้สักพักโทกะก็ได้เจอกับ monster อีกตัวหนึ่งที่ดักอยู่ข้างหน้า โทกะก็ได้ใช้ skill เหน็บชาอีกครั้งจน monster นั้นหยุดนิ่งไป โทกะก็คิดดูท่าจะไม่ใช่ปาฏิหาริย์แล้ว ดูเหมือนว่า skill สถานะผิดปกติของโลกใบนี้กับ skill สถานะผิดปกติของเราจะแตกต่างกันโดยสิ้นเชิง แต่พอโทกะได้เปิด status ของตัวเองดูก็ตกใจ เพราะในตอนนี้ MP ของเขาใกล้หมดแล้ว หากเขาไม่สามารถใช้ skill เหน็บชาได้ เขาจะต้องตายเป็นแน่ โทกะก็เลยใช้ MP ที่เหลืออยู่ใช้ skill พิษใส่ monster ที่ถูก skill เหน็บชาไป และก็ดูเหมือนว่าเขาจะสามารถใช้ skill ซ้อนทับกันได้ ซึ่งพิษก็ได้กัดกินร่างกายของ monster ตัวนั้นอย่างรวดเร็ว และในตอนนี้ MP ของโทกะก็หมดแล้ว โทกะก็คิด ถ้าหากเขาฝืนใช้ skill ต่อไป มันจะเกิดอะไรขึ้น ในตอนนั้น monster ตัวแรกที่โทกะวิ่งหนีมาก็ได้หลุดจากสถานะผิดปกติ และวิ่งตามมาทัน โทกะที่เห็นแบบนั้นก็ถึงกับท้อ ในเวลาแบบนี้ต้องมีคนมาช่วยสิ โทกะก็ได้นึกถึงคำพูดดูถูกเหยียดหยามของทุกคน โทกะก็คิด ไม่ว่ายังไงอากาศธาตุอย่างเราคงไม่มีใครมาช่วยหรอก สิ่งที่เราทำได้มีเพียงแค่การฆ่าเท่านั้น โทกะที่คิดได้แบบนั้นก็ได้หันหน้าไปหา monster พร้อมกับที่เตรียมจะใช้ skill ทั้งๆที่ไม่มี MP เอาล่ะ มาเริ่มกันเลย การต่อสู้เพื่อความอยู่รอด
さあ、始めようか。生存競争を。